เอาอีกแล้วนางเอาอีกแล้วสั่งอะไรมาอีกแล้ว
มาพอดีเลยเธอมาถ่ายรูปให้ก่อน
<laughs> ทำไมสั่งอะไรมาอีกโอ้โหดู
Powerpuff Girl มาครบแก๊งเลยเป็นไงสามสี
อ๋อ
เออ
มีสีฟ้าสีเขียวเหรอ
ใช่แล้วที่เขาชอบมากนะเธอก็คือสั่งมาแบบนี้สั่งตัว400ได้ตัว100มาด้วยแบบนี้
เฮ้ยไหนดูดิดูดิอันนี้เขาแถมให้เหรอ
ดูดูดู ใช่เขามีมาเลยในกล่อง
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ทั้งสองตัวเลยจ้า
ปกติเขาต้องซื้อแยกนะ
เออ
คือได้ทุกตัวเลยใช่ไหม
อันนี้ feel เหมือนไอ้นี่ไงอะไรนะตัวหมีอ่ะเออซื้อ400ได้100ด้วย
อ๋อ อ๋อไหนดูซิน่ารักจังเลยเออสีน่ารักดีอ่ะ
ใช
ถ้ายืนครบ่แก๊งอะเนาะ
ใช่ออกมาก็ต้องมาครบแก๊งจะมาคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเหงาไม่มีเพื่อน
อันไหนลองเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าหน้าตาเป็นไงถ้าเปิดออกมา
หน้าตาก็ตะมุตะมีแบบนี้แบลๆดูสิ
อ๋อ ดวงตาจะเป็นแบบสองสีเนาะใช่ไหม่
ใช
ข้างหลังอะข้างหลังเป็นไงข้างหลังให้ดูข้างหลัง
อันนี้อ่ะตรงถังเขาก็จะเป็นแบบนี้
อ๋ออุ้ยมีโบด้วยน่ารัก
บอกแล้วว่าน่ารักมาก
เอออันนี้อะอันนี้ข้างหลังเป็นไง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะจ๊ะ
สีฟ้านี้สีฟ้า
สีฟ้า ข้างหลังเขาก็จะไม่เหมือนกันอะลายคนละแบบกัน
อ๋อลายประมาณนี้อ๋อ
อืมแต่ตาก็คือจะแบ๊วๆเหมือนกันนี่เห็นไหม
เขาจะมีชื่อแต่ละชื่อนะใช่ไหมพี่สังเกตนี่เขาจะชื่อบัตเตอร์คัพใช่ไหมตัวสีเขียว
ใช่ ใช่อันนี้ชื่อ
ให้ดูข้างหลังสิ ให้ดูข้างหลังสิ
อ่ะ ค่อยๆหมุนนะจ๊ะ
ค่อยๆจับ ปึ๊บ
อันนี้อ่ะ
อันนี้จะชื่อ
คนนี้เขาก็จะเท่ๆหน่อยอันนี้ บัตเตอร์ครับเออ
Girl Rock ประมาณนี้ Buttercup อันนี้ชื่อ Bubble แล้วเซตัวเออ
บับเบิ้ลเหรอ อ่ะ
แล้วตัวนี้ชื่ออะไร Blossom
อืม
พี่อ่านถูกไหม
คือตัวเนี้ยถูกใจไปป้าเขาแน่นอน
Blossom แล้ว เธอจะวางตรงไหนก่อนเดี๋ยว
เอานู่นไงข้างบนยังเหลือช่องว่างอีกช่องหนึ่งนู่นตรงนู้นนู่นอ่า
ไหน อ๋อตรงนู้น มันจะวางกันได้เหรอเธอ3ตัวเลยนะ6 ตัวนะ
วางได้ให้เขาอยู่ไปหน่อยอึดอัดอึดอัดก็อดทนเน่เน่เน่แต่ไม่ได้มีแต่ของฉันนะของเธอด้วยค่ะสั่งอุลตร้าแมนมาให้เป็นไง
เออ เฮ้ย
อันนี้ก็คือตัวใหม่แบบล่าสุดแบบสุดๆใช
เดี๋ยว อ๋อกล่องนี้เหรอ โอ่้ย1,000%แม่จ๋า
ใหญ่โตอลังการงานสร้าง
เฮ้ยเขามีหน้าอกเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ไงชอบความ Pop Mart อ่ะเขาจะชอบทำแม่เหล็กอย่างเงี้ยเธอดูนะ
อ๋อติดไว้
นี่
หนึบๆเหรอใช่ไหม
ใช่จริงๆมันเปิดไฟได้แต่ถ่านหมดเดี๋ยวไปซื้อถ่านมาใส่ก่อน
อ๋อนี่เป็นปืนได้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยเลขสวยป่ะไหนดูสิ เลขที่
เลขที่ออก523ค่ะ
523เออไปซื้อหวย
เอาจริงคือที่ชอบเก็บตัว1,000%อ่ะคือเขาจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนจำกัดอะไรอย่างงี้
limited 2,000อันนี้มี 2,000 ตัว
ใช่มี2,000ตัวก็คือทั่วทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยเออ
หน้าตาเป็นประมาณนี้ไหน อ๋อเขาจะมีหน้าผากตรงนี้ด้วย
ใช่มีหน้าผากแต่ไม่กล้าเปิดมือมือไม่ได้ใส่ถุงมือนี่
อ๋อ ให้ดูข้างหลัง
แล้วดูเดี๋ยวดูตรงนี้นะตรงหูเขาเห็นไหมเขาก็จะมีความแบบมีกิมมิคตรงนี้อะไรอย่างงี้เอออ่ะดูข้างหลัง
อ๋อ แล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบสีแบบเหมือนตัวอุลตร้าแมนเลย
โอ้โหตัวใหญ่กว่าตัวนี้ <laughs> เออ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าไปป้ายดู
ในรูปที่พี่เคยเห็นนะเขาจะออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะแต่ของจริงมันจะออก
มันจะออกเหมือนน้ำเงินม่วงๆอ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัดขอบเหลืองตัดแบบสีแดงอะไรอย่างนี้
น้ำเงินม่วงๆ เออใช่ คือเป็นสีเอกลักษณ์ของอุลตร้าแมนเขานะเป็นน้ำเงินม่วงๆนะจริงๆแล้ว
ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นเนี่ยพวกเนี้ยเป็นการ์ตูนของคนมีอายุทั้งนั้นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันอาจจะไม่ค่อยรู้จักอะไรแบบนี้
<laughs> แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเกาหลีหรือไม่อ่ะญี่ปุ่นไหม
อ่ะอันนั่นแหละอันแหละ
อ่ะพาเดินดูไหมพาเดินดูไหม
<laughs> มามาเฮ้ยเอาน้องเอาน้องเอาน้องเข้าตู้ก่อนไหมอุลตร้าแมนเนี่ย
ไหนๆก็เลี้ยงเสร็จแล้ว อ่ะพาไปสิเธอเข้าไปพาเข้าไป
มามา ไป
<laughs> แล้วจะให้ถ่ายรูป
ก็เดี๋ยวเข้าทีเดียวแล้วก็ไปทีเดียวเลยไป
เอาไป เอาไป นี่พาเดินดู อันนี้ก็จะเป็น มิกกี้มินนี่1,000%นะ แล้วก็จะมี 400%อยู่ข้างบนของนางนะ มิกกี้มินนี่ แล้วก็แก๊ง Powerpuff Girl เออจริงๆ Powerpuff Girl เธอก็มีแล้วนี่ อยู่ในกล่องเนี่ยใช่ไหม
ใช่ในตู้โทรทัศน์ไงเป็นตัว 100%
อ้าว มันไม่เหมือนกันยังไง
อันนี้เขาจะเป็น ไม่เขาจะเป็น Powerpuff Girl กับ Cry Baby เห็นไหม Cry Baby ที่เป็นตัวแบบร้องไห้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆตู้เนี้ยก็เปิดไฟได้แต่เดี๋ยวต้องไปเสียบปลั๊กก่อน
อ๋อ คือมันไม่ใช่มอลลี่เหรอ
มันคนละเขาเรียกว่าอะไรคนละอันกันน่ะแต่ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะโมเดลเหมือนกันอะไรอย่างงี้พวก
อ๋อเหรอ
art toy เหมือนกันเขาจะมีหลายค่ายไงเออ
อ๋อ แล้วก็จะเป็นโค้กไหมโอ้ยโค้ก
ใช่อันนี้เวอร์หนึ่งหรือเวอร์สองนะเธอ
เวอร์อะไรไม่รู้แต่มีรถเนี่ย นี่อยากโชว์รถมากเลย
คือจริงๆในเซตของเขาอ่ะจะมีตัวใหญ่มีรถมาให้แล้วก็ปืนแต่อันเนี้ยเราก็ไปหาซื้อตัว100%มา
อ่า
ดู
น่ารัก
100%เขาก็จะเหมือนตัวใหญ่เลยเห็นไหมเหมือนพี่เหมือนน้องกันเห็นไหม
ใช่แต่พี่ชอบเวอร์นี้นะเขามีหูด้วย
ใช่เขาจะแบบมีหูเหมือนมิกกี้มินนี่เลยแต่อันนี้หูข้าง
ใช่ อันนี้เป็นเวอร์หนึ่งไหมใช่ไหม
เป็นเวอร์หนึ่งใช่ก็จะเป็นแบบเหมือนลาย limited อะไรของเขา something นี่แหละในเซ็ตเขาก็จะมีนี่มีรถกับปืนมาให้แต่อันเนี้ยก็คือเป็น
อืม
limited มาก
คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเวอร์หนึ่งอ่ะเขาทำสีตามโค้กอันนี้ ซึ่งไม่มีขายแล้วนะ
ใช่
บอกก่อน นี่เราได้มาก็กระป๋องบุบๆก็อยากเก็บไว้อ่ะ เพราะว่าแบบมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะโค้กเนี้ย
มันเข้า ใช่มันเข้าเซตกันไงคือเขาเลิกผลิตไปแบบหลายปีแล้วก็เลยเก็บไว้อยู่
ใช่ซูอาให้ดูนะ สีนี้นะ สีนี้นะ แล้วให้ดูสีนี้
อ่า
เหมือนกับเป๊ะใช่ปะ
เหมือนกันเป๊ะ
เออ
หรือว่าใครมีวิธีเก็บให้โค้กไม่ระเบิดไหมบอกได้นะกลัวเหมือนกันนะ
<laughs> ว่าจะเจาะตูดแล้วเนี่ย แล้ว
ว่าจะเจาะเอาน้ำออกหน่อยละ
เออประมาณนี้ อันนี้ตู้นี้เป็นของ
อืม
ผมเอง อันนี้ตู้นี้เป็นฝั่งแบบแมนแมนผู้ชายหน่อย เป็นการ์ตูนกันดั้มนะฮะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นคู่ปรับหรือคู่หูของเขาเนี่ย ซาคุ เขาจะมีโล่ด้วยนะตัวนี้ให้ดูให้ดู มีโล่มีอะไรเป็น option เสริมออกมา แล้วก็มีปืนฝั่งนู้นเนาะ
ใช่แล้วนี่ไงที่บอกว่า Pop Mart เขาชอบทำอะไรที่แบบเป็นแม่เหล็กอันเนี้ยก็เป็นแม่เหล็กเห็นไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
ดูดกันหมดทุกอย่างเลยนี
เออ
่
ประมาณนี้ ข้างบนก็จะเป็นไซส์ร้อยทั่วไป ยังไม่รู้จะหาอะไรวางเนาะ
ใช่จริงๆอันเนี้ยซื้อมาแรกๆเลยแต่เพิ่งได้วางซื้อมาตั้งแต่เขาฮิตแรกๆเป็นแบบ Space Molly ทั้งเวอร์หนึ่งเวอร์สองเลยก็คือเขาจะเป็นแบบเดียวกันไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรแบบนี้คือจริงๆตัวมอลลี่อะเขาก็มีหลายแบบเนาะหลาย
อ่า ประมาณนี้
character อะไรเงี้ยแต่เราชอบอันนี้ไงตัวนี้เขาก็ชอบ
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นตัวแรกที่เราซื้อเลยไหม
ใช่ตัวเนี้ยชื่อตัวอะไรนะ
Tower Tower อะไรสักอย่าง
ถ้าเอออะไรสักอย่างอะถ้าอ่านผิดก็ขออภัย
ชอบดวงตาเขามากดูดวงตาเขาเท่เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวโอ๊ยไม่กล้าเปิดเลยอ่ะไม่ได้ใส่ไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวมันหน้าจอมันลายเนาะคือดวงตาเขาจะเป็นเหมือนอวกาศอะไรเงี้ยแล้วข้างในเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นพวกกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดเออ เดี๋ยวมันเลอะ ใช่ใช่เป็นเหมือนของเล่นเด็กอ่ะเป็นเหมือนของเล่นเด็ก
ใช่อันเนี้ยน่าจะมี 999 ตัว
ใช่ทั่วโลกนะ
อ่าใช่
ผลิตออกมาแค่นี้คือแค่นี้เลย อยู่ที่เราละหนึ่ง
ใช่ เนี่ย อันนี้คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราอะชอบเก็บตัวใหญ่ เพราะมันจะมีแบบความจำกัดเออ
จำนวนจำกัด อันนี้ก็ 2,000 2,000ตัว อันนี้ก็น่าจะ2,000
อันนี้ก็ 2,000เหมือนกันเนี่ย พวกเนี้ย2,000เหมือนกัน
เอออยู่ที่เราละหนึ่งตัว อันนี้ไม่ระบุเนาะใช่ไหม
อันเนี้ยไม่ระบุแต่ของหายากมาก เพราะว่าตอนที่เราได้มาตั้งแต่ปลายปีอะก็คือเหมือนเป็นคู่สุดท้ายแล้ว
ก็หกหลักแล้วอะ
เออ ก็คือแพงแล้วอะแพงมากๆ
เออ
แล้วตอนเนี้ย ถ้าขายก็คือได้กำไร
เออ
ขายไหม
ไม่ขายไม่ขายค่ะเอาไปดูตู้นู้นไปดูตู้นู้น
เอาไปไปไป
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ก็จะเป็นมิกกี้ 100 ปีอ่ะตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมาก
100 ปี
อยากให้เห็นตาเขาเธอซูมมาใกล้ๆ
นั่นน่ะ
คือเขาจะเหมือนเป็นความแบบรวมการ์ตูนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มันสะท้อนว่ะเธอ
เอาเหรอ
เนี่ยเอาตาฝั่งนี้ก็ได้เออเนี่ยมันจะมี story อยู่ในดวงตาเห็นไหม
ใช่ แล้วเธอดูที่ตัวเขาดิ ตัวเขาก็จะมีความแบบเนี่ย พวกการ์ตูนดิสนีย์เออ
เล่าเรื่อง
มันดูแบบมีอะไรแล้วดูปืนเห็นปะปืนก็มีเหมือนกันเนี่ย เป็นการ์ตูนดิสนีย์หมดเลย
เอาจริงๆนะส่วนตัวพี่ชอบสี สีมันออกแบบ
เป็นแดง
เทา
metallic
เออเป็นทัดแบบว่ามันเหลือบๆอ่ะเออประมาณนั้น อันนี้คือมง
อันนี้ก็คือเป็นตัวเดียวที่แบบว่า
มีปัญหา
เวอร์วังอลังการอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องเขาจะตัวใหญ่มาก อันนี้คือวางไปก่อนไม่ใช่เลยนะเผื่ออนาคตแบบซื้อไซส์นี้มาเดี๋ยวจะเอาไซส์นี้วางแล้วเอาน้องเขาแยกออกมาใส่ตู้สวยๆคือจะบอกว่าเนี้ยเป็นความโชคดีมากที่อยู่ดีแบบ
<laughs> เออใส่ตู้อะคริลิกแยกเนาะ
คือปกติอะไม่อยากแตกลายมากแล้วมงอันเนี้ยสวยมากจริงๆน้องเขาเปิดไฟได้ด้วย
เปิดไฟได้เออ
เออ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะสว่างสว่างออกมา อันเนี้ย feel เหมือนแบบ12ราศีซึ่งตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะให้ดูใกล้ๆนี่เขาจะเป็น12ราศีแบบนี้ทุกคนเห็นไหม
นี่เห็นไหมอ่ะดู นี่ เอ อ เนี่ยเห็นไหม
เออสายมูนิดนึงอ่ะเออประมาณนั้นเป็นของเล่นสายมู
ไม่แต่คือจริงๆแล้วคือชอบน้องน้องดูแบบคือปกติมงเขาก็จะมีหลายหลายแบบอะเนาะแต่เรารู้สึกเราถูกชะตากับตัวนี้ที่สุดแล้วก็เลยแตกลายก็ยอมอะไรเงี้ยก็เลยเอาน้องมาก่อนนะ
เออ เออ เขาจะออกสีเหลืองเหลืองทองทองๆเนาะประมาณนี้
ใช่แล้วหน้าเขาเธอดูหน้าเขาเขาแต่เป็นโทนส้มนะโทนแบบ warm warm tone นะปกติมอลลี่เขาจะออกแบบปากเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าประมาณนี้
คือมงอ่ะใหญ่มากลงมาไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นตัวที่มีไฟเหมือนกัน เป็นตัวที่
เป็น heartfelt อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ เป็นตัวคอลเลกชันวาเลนไทน์
อ่า
เขาก็จะมีไฟข้างในแบบ
เป็นหัวใจอยู่ข้างในลูกใหญ่ๆ
วืบวืบวาบวาบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ตัว secret ถ้าตัว secret จะเป็นอีกสีหนึ่ง
หัวใจลูกใหญ่แล้วก็จะมีหัวใจขนๆเล็กๆเล็กๆอะเนาะ
ใช่เป็นตรงนี้แบบ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู metallic อะไรเงี้ยแต่
แล้วก็จะมีหัวใจอยู่ในถังนะเนี่ยให้ดูจากข้างหลังเห็นปะ
ไอ้ ดูสะท้อนกระจกเอาละกัน
เออใช่ใช่มันจะเป็นหัวใจขนๆอยู่ตรงถังในถังอะประมาณนั้นเออหัวใจเล็กๆนะ
ใช่ และอันเนี้ยก็คือเป็นอีกตัวที่เขาชอบมากอันเขาจะชื่อตัว Soul State อันเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบหมีทะเลอยู่ลึกๆนิดนึงคือตัวเขาจะเหมือนเป็นกราฟฟิตี้แบบสีสันสดใสใช่ไหมแล้วเนี่ยดูที่ตัวเขาก็จะเป็นลายต้นมะพร้าวเห็นไหม
เออมัน อ่าดวงตาก็เป็นต้นมะพร้าว
เออแล้วที่ เออดวงตาเขาก็เป็นต้นมะพร้าวแล้วตรงข้างในตัวเขาก็จะเหมือนเป็นพวกแบบ เนี่ยเป็นอักษรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างเงี้ย
เออเออเป็นอย่างเงี้ย เป็นยึกยึกยึกยืออะเป็น art art นิดนึงอ่ะ
เออ มันดูมีลูกเล่นแล้วตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดมีแค่399ตัว
ทั่วโลก
เออเออใช่ใช่ไหม
ผลิตออกมาแค่นี้
ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดก็คือตัวนี้
399ก็คืออยู่ที่เราหนึ่งประมาณนี้
399ไม่ใช่ราคานะจ๊ะ
จะถ่ายรูปยัง ฉันเดินเหนื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกันนะต้องเอาน้องขึ้นไปก่อนแต่เดี๋ยวต้องปีนจริงจังเดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วย
เออเออ เอาเธอถ่ายรูปไปบอกลาพี่ๆกัน พี่ถ่ายรูปถ่ายคลิปเล่นๆเออเธอ
ไม่ก็คือมีพี่แบบอยากให้เปิดให้ดูไงก็วันนี้จัดเสร็จอะไรเสร็จคือจริงๆจะบอกว่าแก้ตู้ด้วยนะตอนแรกแบบว่าเอ้ยทำเป็น2ชั้น3ชั้นที่หลังแบบบอกพี่เขาแก้ตู้ค่ะเอาตัวใหญ่ใส่เลย
ใช่ใช่ คือตอนแรกอะตรงเนี้ยเนี่ยที่ปลายนิ้วผมชี้มันแบ่งครึ่งอย่างนี้แล้วก็จะวางไซส์400เยอะๆ
อ่า
แล้วไปไปมาๆเราแบบอยากวางไซส์พันอะเนาะเราชอบเก็บไซส์พันอะ
ใช่เพราะว่าเหมือนไซส์พันมันเป็นตัวที่เราชอบจริงๆอ่ะเราไม่อยากไปซื้อ400มาแบบเป็นตัวที่เราไม่ได้ชอบซื้อเพื่อแค่มาวางให้เต็มอย่างนั้นอ่ะไม่เอาไง
เออ
เอออันนี้มันเหมือนเรารู้สึกว่าเรามองไปแล้วมันมี story มันมีอะไรที่เราชอบเราก็เลย
เออ
ทุบค่ะทำใหม่
คือก็ทำทั้งแถบเลย <laughs> เพิ่งทำเสร็จเมื่อวันก่อนไหม
ใช่แล้วจะบอกว่าพอแล้วนะเลิกงอกก่อนต้องเลิกงอกก่อนน้องต้องเลิกเรียกเพื่อนมาก่อนเพราะว่า
เธอต้องบอกตัวเองก่อนตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วน้องนี่นี่
<laughs>
นี่ลากันไปด้วยตัวนี้ค่ะ
จุ๊บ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 
นะเอาคุณหญิงนี่
<laughs>